ตอนนี้ข้าพบผู้อาวุโสจื้อเซียนหยวนแล้ว นี่ตาแก่ประมุขตระกูลจื้อต้องการให้เจ้าไปโน้มน้าวจื้อหลิง เจ้าควรจะไปทำซะ โน้มน้าวอย่างนั้นเหรอจะให้ข้าโน้มน้าวนางได้อย่างไงกัน ให้จื้อหลิงกระโดดลงนรก เพื่อให้พวกเจ้าโลภมากหน้าเหม็นอย่างพวกเจ้าพึงพอใจอย่างนั้นเหรอ เออนี่เจ้า ผู้อาวุโสซวนหยวน มู่หลงเซี่ยเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในทะเลตะวันออก นับว่าเป็นโชคดีนักที่ได้แต่งงานกับเขา เลิกดื้อดึงสักทีเถอะ และโน้มน้าวจื้อหลิงไม่เช่นนั้นตระกูลจื้อจะล่มสลายก็เพราะเจ้า ฮ่า แม้ว่าในตอนนี้จื้อหลิงจะไม่เต็มใจ แต่ว่าไม่นานนางก็จะต้องแต่งงาน ข้าจะให้โอกาสเจ้าบอกชื่อของเจ้าสวัสดิ์ที่อยู่ในใจของจื้อหลิง และข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าหากเจ้าอยากรู้นัก ทำไมเจ้าไม่ไปถามปู่ของเจ้าเล่า แม้แต่ปู่ของเจ้าก็ยังไม่กล้าแตะต้องเขา แต่เจ้ากล้าดียังไงถึงจะไปแตะต้องเขากัน แต่เท่า นี่เจ้ากำลังลนหาที่ตายนะ เจ้ารีบบอกข้ามาซะ ถ้าหากเจ้ายังไม่อยากตายในวันนี้ นี่พวกเจ้าลงมือตีมันจนกว่ามันจะใกล้ตาย เฮิมสามหาว ใครที่กล้าแตะต้องเขาข้าจะฆ่ามันทั้งตระกูลเลย เฮ้อ พวกเจ้ามันเป็นสวรรค์ของตระกูลจื้อโดยแท้ เออใครกัน เจ้าก็ดูเอาสิ กล้าเข้ามาในคุกตระกูลจื้อแบบนี้ เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ เออฉู่เฟิง นี่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ รีบหนีไปเร็วเข้า หากประมุขตระกูลจื้อรู้ว่าเจ้ามาที่นี่ เขาจะไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลไป การที่ข้ากล้ามาที่นี่แสดงว่าข้ามั่นใจในพลังของตนเอง เอออ้า ไม่ เออจะเจ้าเป็นใครกัน เจ้าไม่รู้หรอว่าตระกูลจื้อได้รับการปกป้องจากโมกอสังหารอมตะนะ เฮ้อ ข้าอยากจะฆ่าพวกเจ้ามานานแล้ว อย่าอย่าอย่าเข้ามานะ เป็นอย่างที่ผู้อาวุโสจื้อเซียนหยวนกล่าวเอาไว้ พวกมันนี่สวัสดิ์จริงๆเลย เฮ้อ เจ้าอยากเจอเขาไม่ใช่เหรอ เขาก็คือฉู่เฟิงคนที่อยู่ในใจของจื้อหลิงยังไงเล่า เออว่าอะไรนะ